อืม เดี๋ยวจะ แนะนำวิธี ปฏิบัติธรรม แบบง่ายๆนะ วิธีปฏิบัติธรรมก็มีหลายแบบนะนี่เป็นวิธีปฏิบัติธรรมแบบง่ายๆคือ การ อยู่กับ ลมหายใจเนาะอยู่กับลมหายใจ หรือภาษาบาลีเรียกว่าอานาปานสตินะ ก็ ให้เราให้ทุกท่านนะได้ได้นั่งในท่าที่ ที่สบายๆนะในท่าที่ผ่อนคลาย จะนั่งอยู่กับพื้นก็ได้ จะนั่งบนเก้าอี้ มีพนักพิงก็ได้ หรือใคร ไม่สะดวกนั่งจะนอนก็ได้ <laughs> นะ นะก็ให้เรา เลือกที่นั่งเนาะนะ แล้วก็ ถ้าใคร ไม่สะดวกก็หาเบาะรองนั่งนะจะได้สบายๆแล้วก็ เราเอามือวางไว้ที่หัวเข่าทั้งสองข้าง นะก็ได้หรือบางคนอาจจะมือเอาวางไว้ที่ตรงหน้าตักแบบนี้ก็ได้ นะแต่ แต่อาตมาถนัดเอามือวางไว้ที่หัวเข่าสองข้างเนาะนะ แต่ตอนนี้ให้เรารู้สึกถึงการนั่งของเราก่อนว่า เรานั่งด้วยความผ่อนคลายไหม หลังเรายืดตรง แบบไม่ยืดจนเมื่อยหรือเหนื่อยนะแต่ก็ไม่งอจนปวดนะ หรือไม่งอจนกระทั่งมันเรียกว่า มันหายใจไม่ค่อยสะดวกนะ เพราะตอนนี้เราจะใช้ การปฏิบัติธรรมกับการ ระลึกรู้ถึงลมหายใจ ลมหายใจเข้าลมหายใจออกนะ พร้อมเนาะนั่งให้ นั่งให้รู้สึกสบายครับนะ รู้สึกตัวขณะที่นั่งทั้งตัวก่อนนะ บางคนจะ หลับตาก็ได้นะหรือบางคนจะลืมตาแต่ ก็มองลงต่ำๆนิดนึงก็ได้นะ อันนี้เดี๋ยว อาจจะนั่งหลับตา หลับตาก็ให้หลับตาเบาๆเนาะ เมื่อเรานั่งสบายแล้วนะ บางคนก็หลับตา เบาๆแล้ว คราวนี้เราก็จะเห็นร่างกาย เขานั่งอยู่ คราวนี้การดูลมหายใจก็คือการ ระลึกรู้ลมหายใจขณะที่ ร่างกายกำลังนั่งอยู่ก็ดี หรือร่างกายนอนอยู่ก็ดีเนาะ ลมหายใจเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของร่างกาย การระลึกรู้ลมหายใจก็ ไม่ใช่การไปพยายามบังคับลมหายใจ แต่เพียงแค่การรู้ลมหายใจอย่างเป็นธรรมชาติ เราเพียงแค่นั่งให้สบาย นั่งให้ตรงนะ แล้วคราวนี้ เราก็เพียงแค่ สังเกต หรือว่าดู ลมหายใจที่เขา หายใจเข้า หรือหายใจออก อันนี้เป็นการอธิบายเบื้องต้นเนาะ แต่ท่านี้มันมีเทคนิคนิดนึงนะว่าการรู้ลมหายใจ ที่จะช่วยให้เราผ่อนคลายได้มากขึ้นเนี่ย เราเริ่มจากการ หายใจออกก่อน ให้เราหายใจออก รู้ หายใจเข้า รู้ หายใจออก รู้ หายใจเข้า รู้ ให้คุณหายใจ อย่างเป็นธรรมชาติ เพียงแค่รู้สึกขณะที่ หายใจ ไม่ต้องบังคับลมหายใจ ให้ใจเป็นเพียงแค่ผู้สังเกต รู้สึกขณะที่กำลังหายใจอยู่ก็พอละ ขณะที่เราระลึกรู้ลมหายใจ ไม่ว่าจะเกิดเสียงรอบข้าง เราก็รู้ เฉยๆนะ มันเป็นเสียงที่มันเกิดขึ้นจริงเนาะ เรา ไม่ต้องไปรำคาญเขา เราก็เพียงแค่รู้ เออ มันมีเสียงเกิดขึ้น รอบๆตัว หรืออาจจะเกิด ความคิดขึ้น ก็ไม่เป็นไร เราก็แค่รู้ เออ ว่ามันเกิดความคิดขึ้นมา เรายังดำรงสติอยู่กับการ รู้สึกถึงร่างกายที่นั่งอยู่ ดำรงสติอยู่กับการรู้ลมหายใจ ให้เป็นที่ตั้งนะ ส่วนจะเกิดอะไรขึ้นรอบตัว เราก็แค่รับรู้เฉยๆ หรือเกิดความคิดอะไรขึ้นมา เราก็รู้เฉยๆ
พัสดุจานโน้ตสองกล่อง
อืมจริงๆในนุ่น
เมื่อถึงเวลา พอสมควรเนาะเราก็ค่อยๆ ลืมตา เบาๆนะ ในการฝึก รู้ลมหายใจนะหรืออานาปานสติ เจตนาไม่ได้ต้องการความสงบ เจตนาก็คือว่าเพียงแค่ เราฝึกที่จะ อยู่กับ ร่างกายนะ เจตนาเพียงแค่ฝึกที่จะ ให้ใจเขาได้พักอยู่กับการหายใจ นะ หายใจเข้าหายใจออก รู้นะอย่างที่ เขาเป็นโดยธรรมชาติ ส่วนจิตใจจะสงบหรือไม่สงบ มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเราจะฝึกเห็นว่าลมหายใจก็เป็นอันนึง ความคิดเอ่อมันก็เป็นเรื่องหนึ่ง หรือร่างกายที่นั่งอยู่กำลังหายใจนี้ก็อันนึง เสียงที่เกิดขึ้นรอบๆตัว มันก็เป็นอันนึง ให้ใจเราได้พักอยู่กับการหายใจ สงบหรือไม่สงบไม่เป็นไร แต่บางครั้งพอเราฝึกบ่อยๆมันจะเกิด ลมหายใจที่ละเอียดขึ้นละเอียด เบา นะ สบายนะ จนกระทั่งนำไปสู่การเหมือนไม่มีลมหายใจเลย อันนั้นก็จิต เริ่มเป็นสมาธินะ แต่ก็ไม่ต้องตกใจนะ ก็ไม่มีลมหายใจแล้วก็ให้เรารู้ตัวรวมๆ เออ ถึงร่างกายที่กำลัง นั่งอยู่ก็ได้ แล้วก็ จิตสงบก็รู้ จิตมีความสุขก็รู้นะ อันนี้ก็ นั้นทุกอย่างเราก็เพียงแค่รู้นะ รู้ร่างกาย รู้ลมหายใจ รู้จิตใจนะที่ฟุ้งซ่าน หรือรู้จิตใจที่สงบนะ นั้น พวกนี้มันเป็นการ เราฝึกที่จะเรียกว่าอยู่กับปัจจุบันนะ โดยอาศัยร่างกายที่ ที่เรามีอยู่แล้วนะ หรือว่าอาศัย ลมหายใจนะ ที่เราต้องหายใจโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะ ถ้าเราฝึกบ่อยๆ จนชำนาญต่อไป ขณะที่เรานั่งรถ ขณะที่เรา นั่งพักผ่อนนะ จิตเขาก็จะรู้ลมหายใจโดยธรรมชาติของเขาเอง นะก็ ฝึกเป็นช่วงๆ เป็นขณะก็ได้ สิบนาที ห้านาทีนะ หรือว่าครึ่งชั่วโมง แล้วแต่ความเหมาะสมเนาะ